สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อไอริชโครเชต์แบบที่ 2 รหัสคลิปคือ MI001 EP นี้เป็น EP 2 นะคะ เราจะสาธิตวิธีการถักดอก ดอกที่ถือที่มือขวาแล้วก็มือซ้ายตรงนี้ เวลาถักจะเหมือนกัน แต่ลูกเล่นมันอยู่ตรงที่ชิ้นเล็กตรงนี้นะคะ ถักแค่2แถว แล้วได้เป็นชิ้นงานเอาไว้แทรกชิ้นงานใหญ่ ส่วนซ้ายมือนะคะ มาจากชิ้นเล็กนี้เหมือนกัน แต่เพิ่มกลีบ ถ้าเราสลับสี เปลี่ยนสีก็จะทำให้เราได้ขนาดของลายเพิ่มไปแล้วก็แตกต่างออกไปค่ะ งานไอริชโครเชต์นะคะ จะไม่มีการกำหนดตายตัวว่าดอกจะต้องเหมือนกันทั้งหมด วางดอกเหมือนกัน ตรงนี้จะมีไอเดียเสริมเข้าไป ไหมที่เราใช้ถักนะคะ จะเป็นสีเดียวก็ได้ หรือสลับเป็น2สีก็ได้นะคะ จะสาธิตวิธีให้ดู2แบบ วิธีที่1นะคะ ลักษณะดอกแบบนี้ วิธีที่2ลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ เรามาดูจากวิธีแรกก่อน ดอกเล็ก ผังลายที่ใช้ถักจะเป็น2ผังลายนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบที่1งานจะเริ่มเหมือนกันค่ะ จะคล้องไหมตรงนี้เป็นวงกลม ถ้าเราต้องการให้ช่องตรงนี้มันใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่หดตัวเข้ามา เราคล้องไหม3รอบ หลังจากนั้นเราจะถักตัว x x ตัวนี้คือการถัก single crochet หรือคอทอวนรอบทั้งหมด12หลัก แล้วเราก็จะถัก x โซ่4โยงค่ะ ข้าม1งานออกมาจะได้เป็นดอกไม้เล็กๆ6กลีบ แบบที่2จะถักต่อจากแบบที่1โดยที่มีการเพิ่มกลีบข้างนอก งานจะเริ่มโดยการที่ถัก x ก่อนนะคะ แล้วก็โซ่1สัญลักษณ์ตัวนี้คือการถักพอ1คอหรือ double crochet เราจะถัก double crochet ตรงนี้5ตัว โซ่1แล้วก็ x ตรงนี้คือ1กลีบ ถักซ้ำกันทั้งหมด6กลีบค่ะ งานที่เป็นดอกไอริชโครเชต์นะคะ มันจะอยู่ตรงที่วิธีเก็บเศษไหมให้เนียน และวิธีการถักดอกไม้ เรามาดูวิธีถักดอกเล็กตัวนี้ ไหมที่ใช้ถักดอกนะคะ แนะนำให้ใช้เป็น20หรือ20อ้วน เข็มโครเชต์เป็น 1.5 ค่ะ วิธีเริ่มเราจะเหลือตัวหางไหมไว้แบบนี้ ตอนที่เราเก็บนะคะ เราสามารถเก็บได้2วิธี โดยใช้เข็มโครเชต์หรือจะใช้เข็มปัก cross stitch ก็ได้นะคะ ในการเก็บเศษ เราจะคล้องไหม เป็นวงกลม เลข6กลับด้าน อันนี้รอบที่1นะคะ รอบที่2ตัวหางตัวนี้ เอาพันรอบค่ะ 2 เรามือกดไว้นะคะ รอบที่3พันรอบเหมือนกัน แล้วมือจับไว้เราจะได้ห่วงออกมาแบบนี้ค่ะ จับตรงห่วงตรงนี้ให้ดี เริ่มนะคะเอาหัวเข็มใส่เข้าไปในช่อง ดึงออกมา แล้วถักเป็นโซ่ เริ่มถัก X หรือ Single Crochet ตัวที่1ขึ้นมา2เรารวบ ตัวที่1แล้วนะคะเราถักทั้งหมด12ตัว2ตัวที่4เราจะถักแล้ววนเศษตัวนี้มาด้วยค่ะ เวลาถักดันหัวเข็มยาวจะถักได้ง่าย ตัวที่5ตัวที่11และตัวที่12เวลาเชื่อมต่อนะคะแทงลงไปตรงโซ่หนึ่งที่เราเริ่ม แทงดันยาว แล้วดึงผ่านออกมา เป็นการจบงาน ลายที่เราจะเอาไปใช้แต่งไอริชโครเชต์นะคะตรงเนี้ยไม่ต้องดึงให้ชิดมากเป็นกลมๆแบบนี้จะสวย ขึ้นแถวต่อไปนะคะแถวที่2ไม่ต้องโซ่นะคะ จุดที่เราดึงผ่านตรงนี้เอาหัวเข็มย้อนลงไป ดึงห่วงขึ้นมา แล้วถัก X โซ่4ข้าม1หลัก ถัก X ค่ะ โซ่4แล้วก็ถัก X โซ่4แล้วก็ X ลายที่ใช้ถักสำหรับเสื้อ ไอริชโครเชต์แบบที่2ตัวนี้นะคะ จะเป็นลายพื้นฐานลายง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากมาก เสื้อออกมาจะสวย ถักดอกเยอะๆนะคะเราจะได้ทำตะข่ายให้น้อยลง โซ่4มือใหม่ไม่เคยทำเลยสามารถทำตามได้ค่ะ1 2 3 4 5 5แล้วนะคะอันที่6ค่ะ มาดูวิธีปิดงานนะ แทงลงไปตรง X ที่เราเริ่ม ดึงผ่านออกมา ตรงนี้เป็นดอกแบบที่1นะคะ แล้วเราก็ตัด พอตัดเสร็จแล้วดึงไหมตัวนี้ เก็บเศษทำได้2วิธี วิธีที่1ใช้เข็มปัก cross stitch ช่วย วิธีนี้จะเก็บง่ายแล้วก็เนียน เราต้องให้ตัวนี้มันเชื่อมต่อกันนะคะ เอาเข็มแทงลงไปในช่องโซ่ แล้วดึง มันเป็นงานค่อนข้างละเอียดนะคะ ถักไปทีละดอกทีละดอกแล้วเก็บไว้ พอเราได้เยอะปริมาณหนึ่งเราก็จะเอาไปวางที่แบบ วิธีสร้างแบบก็จะอยู่ที่ EP 1 นะคะ รหัสคลิปคือ MI001 ep2 ค่ะ เป็นไอริชโครเชต์พื้นฐานนะคะ ดอกที่ใช้ถักอยู่จะเป็นเส้น 20 อ้วน ตะข่ายเราจะใช้เบอร์ 16 ตรงนี้ถ้าต้องการให้เล็กก็ดึงเข้ามาได้นิดนึง แบบนี้ เก็บเศษค่ะ แนะนำให้ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บนะคะ มันจะทำให้เราเก็บงานได้เนียนกว่า เก็บง่ายกว่าด้วยค่ะ ถ้าเข็มโครเชต์มันจะแทงยาก ตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นตัวนี้เราก็แทงย้อนเข้าไป เดินไปข้างหน้าแล้วก็แทงย้อน ไหมมันจะล็อก แล้วเราก็ตัด เวลาถักเสร็จทีละดอกก็เก็บเลยนะคะ จะได้เป็นชิ้นงานออกมาหน้าตาแบบนี้ เป็นดอกไม้เล็กๆ6กลีบ เดี๋ยวมาดูวิธีที่2 วิธีที่2ก็ได้มาจากวิธีที่1แต่เติมกลีบ ให้เราถักออกมาหน้าตาแบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งเก็บเศษนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีทำกลีบนะ ดอกแบบที่2นี้นะคะ ให้เราเริ่มต้นเหมือนกับตอนที่เราถักแบบที่1วนมาจนมาถึงกลีบสุดท้ายตรงนี้กลีบที่6โซ่4จบงานค่ะ แทงลงไปตรงที่เป็น single crochet ดึงผ่านจบวิธีเดียวกันกับตอนที่เราทำแบบที่1เลยนะ ถ้าแบบที่1เราจะตัดไหมแล้วก็เก็บเศษ ทีนี้มาดูวิธีถักแบบที่2ถักโซ่1ค่ะ แล้วด้านในโซ่ตรงนี้นะ เราจะถัก double crochet หรือ F หรือพอ1คอนะคะ แล้วแต่เราจะเรียก ลงไปทั้งหมด5ตัว ตัวที่สี่แล้วก็ตัวที่ห้าโซ่หนึ่ง แล้วตรงที่เป็น single crochet ตรงนี้ค่ะเราแทง แล้วเราก็ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง กลีบที่หนึ่งจะจบแบบนี้ กลีบที่สอง ถักเหมือนเดิมคอหนึ่งคอทั้งหมดห้าตัว โซ่หนึ่ง แทงแล้วก็ดึงผ่าน โซ่หนึ่งค่ะ จำนวนชิ้นที่เราจะถักตรงนี้นะคะ ไม่ได้กำหนดตายตัวนะเราสามารถ ถักเก็บตุนได้เลยค่ะ งานไอริโครเชต์จะไม่มีอะไรตายตัว จำนวนก็แล้วแต่เราค่ะ โซ่ก็แล้วแต่เราขนาดก็แล้วแต่เราเหมือนกัน เป็นงาน free form นะคะงานอิสระ แล้วแต่ไอเดีย ตัวที่สี่แล้วก็ตัวที่ห้า โซ่หนึ่ง แทงแล้วเราก็ดึงผ่านโซ่หนึ่ง เดี๋ยวอีกหนึ่งดอกจะสลับสีให้ดูค่ะ อันนี้เป็นสี ใช้สีเดียวถัก โซ่หนึ่ง แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน โซ่หนึ่งนะ พอหนึ่งคอห้าตัว โซ่หนึ่งปิดงานค่ะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น แล้วดึงผ่าน หลังจากดึงผ่านเสร็จแล้วเราตัดไหม วิธีเก็บไหมจะมี2วิธี มาดูวิธีเก็บโดยใช้เข็มโครเชต์ ถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะแต่ถ้าแนะนำให้ใช้เข็มปัก cross stitch งานจะเนียนกว่าเข็มโครเชต์เวลาเราใช้ เราก็ต้องเอาเข็มนำค่ะ เข็มนำดันออกมาแล้วดึง คนที่ไม่เคยเก็บจะยากนิดนึง ทีนี้ถ้าเราจะล็อก สะกิดขึ้นมา แทง ล็อก พอล็อกเสร็จแล้วก็ซ่อน อันนี้เก็บโดยการใช้เข็มนะ มาดูตรงนี้ ลายมันยังไม่เชื่อมต่อวิธีให้เชื่อมนะคะ โซ่อันถัดไปเอาเข็มย้อนขึ้นมาก่อน เอาเข็มนำแบบนี้ แล้วก็ดึงห่วงลงมา มันก็จะเชื่อมต่อ มันอยู่ตรงที่วิธีซ่อนตรงนี้ค่ะ เราจำเป็นต้องซ่อนนะคะถ้าไม่ซ่อนมันอาจจะหลุดได้โดยเฉพาะถ้าไหมเราใช้อยู่เป็นไหม summer เราล็อกก่อน ล็อกก็คือทำปม แล้วเราค่อยซ่อน ลองเลือกดูนะระหว่างเข็มโครเชต์กับเข็มปัก cross stitch ถ้าให้แนะนำก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะใช้เข็มปัก cross stitch งานจะเนียน หลังจากนั้นเราก็ตัดตรงนี้ให้ชิด แบบที่สอง ได้มาจากแบบที่หนึ่ง ต่อไปนะคะแบบที่สองจะถักสลับสี ให้เราเริ่มข้างในนะคะด้วยสีนี้ ถักออกมาหน้าตาแบบนี้ก่อน แล้วตรงกีบเราจะเปลี่ยนเป็นสี เราจะถักเป็นหน้าตาชิ้นงานของแบบที่หนึ่งออกมาก่อนนะ ปิดงานเหมือนเดิมเลยค่ะ แทงไปตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็ดึงผ่าน ล็อกโซ่ล็อกโซ่คือการถักโซ่หนึ่ง แล้วดึงแบบนี้ ตัดเสร็จไหม แล้วดึง ตรงนี้มันจะล็อกนะคะล็อกไม่ให้หลุด ย้อนกลับไปดูตรงจุดเริ่มต้น ลูดเข้ามานิดนึง เก็บเศษตรงจุดเริ่มต้นก่อน ใช้เข็มปัก cross stitch ช่วยค่ะ ถ้าเราถักไว้เลยแล้วก็ไปเก็บเศษทีหลัง เราจะขี้เกียจเก็บนะคะเพราะฉะนั้นดีที่สุด สำหรับการถักดอกไอริชโครเชต์ก็คือถักแล้วก็เก็บเศษแบบนี้เลย ให้มันเป็นดอกสำเร็จรูปไว้เวลาเราใช้งานจะได้ใช้ง่าย จะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บเศษค่ะ จุดเริ่มต้นเก็บแบบนี้ มาดูด้านบน เราจะถักสลับสีนะคะเพราะฉะนั้นเส้นนี้เวลาเราเก็บเราจะใช้เข็มโครเชต์ โยงมา กระโซ่ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ลายที่เราถักค่ะ เก็บซ่อน เป็นวิธีเก็บอีกหนึ่งวิธี ซ่อนไหม แทงอันเดียวนะคะแล้วก็ดึง ไหมที่เราจะใช้ สลับสี ลายที่เราจะเริ่มเป็นลาย X เราจะถักลาย X โดยที่ คล้องไหมแบบนี้ เหลือปลายหางไว้นะดึงห่วงเข้ามา แล้วล็อก เริ่มตรงมุมไหนก่อนก็ได้นะคะ แทงไปตรงที่เป็นตัว X ค่ะ ลายมันจะเริ่มโดยการที่ดึงผ่านเราก็ถักดึงผ่าน ไหมมันจะเข้ามาอยู่แบบนี้ ตรงนี้มันจะล็อกแล้วก็ไม่หลุดนะคะเพราะฉะนั้นไหมเส้นที่เราถักอยู่เราเบี่ยงมา ลายเริ่มโดยการถักโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอค่ะ5ตัว เก็บเศษมาเลย แทงลงไปตรงที่ตัว X นะคะ แล้วดึงผ่าน โซ่หนึ่ง เราต้องถักโซ่หนึ่งก่อนนะถึงจะดึงผ่าน แบบนี้ แทง ดึง โซ่หนึ่ง กีบมันจะเป็นพอหนึ่งคอ5ตัว พอหนึ่งคอหรือ double crochet ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าโซ่หนึ่ง แทงค่ะแล้วเราก็ดึงผ่าน โซ่หนึ่งเส้นที่เป็นสีนี้นะเราสามารถตัดได้เลย เหลืออยู่หนึ่งเส้นนะที่เรายังไม่ได้เก็บ ถักต่อค่ะ มันจะเป็นการถักแล้วก็เก็บเศษไปด้วย เราสามารถเปลี่ยนสีไหมได้ตามชอบ เศษไหมที่เรามีอยู่ค่ะเอามาใช้ได้เลย5โซ่หนึ่ง แทงนะคะดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ต่อไปกีบที่สี่ หัวเข็มที่ใช้อยู่ 1.5 นะ ไหมที่ใช้อยู่20อ้วนค่ะ20หรือ20อ้วนจะถักดอกออกมาแล้วสวย ดอกไม่เล็กเกินไป แทงแล้วก็ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ไหมเส้นนี้เดี๋ยวเราจะเก็บ ถักเก็บซ่อนลงไปที่กีบสุดท้าย 4แล้วค่ะ ต่อไป5โซ่1มาดูไหมเส้นสุดท้ายเส้นนี้ เอามาไว้ด้านหลังงาน แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน โซ่1แล้วเราก็เก็บเศษนี้มาเลย เก็บทับเส้นเลยนะคะ ไหมมันจะถูกซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเข็มที่เราใช้ ใช้เฉพาะตรงจุดเริ่มต้นค่ะ ที่เหลือใช้ซ่อนลาย เป็นวิธีการเก็บเศษไหมโดยที่ถักแล้วก็เก็บไปด้วย จบงานค่ะ โซ่1แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น แทงแล้วดึงผ่าน เราดูจากลักษณะของกลีบดอกด้วยนะคะ แทงตรงนี้ ดึงผ่าน ถ้าจะเก็บให้เนียนก็ใช้เข็มปักคอสติช เส้นสีขาวตัดได้เลย เส้นสุดท้าย เก็บเศษค่ะ เสื้อไอริชโครเชต์แบบที่2ตรงนี้นะคะ แบบที่ถักจะมีหลายแบบนะ แต่จะเป็นดอกลักษณะคล้ายๆกันค่ะ เพื่อเอาเป็นลูกเล่นเวลาเราถัก จำนวนขึ้นอยู่กับเราค่ะ ถ้าเราถักไว้เยอะ เวลาเราถักตาข่ายเราก็จะถักน้อย ทีนี้ถ้าดอกเราน้อย เวลาเราถักตาข่ายเราต้องถักตาข่ายเยอะมันก็สลับด้านกัน ตาข่ายก็ไม่มีการกำหนดตายตัวนะคะ ว่าเสื้อ1ตัวถักตาข่ายกี่ช่อง อันนี้ไม่มีนะคะ แล้วแต่เราค่ะ แล้วเราก็ตัด เราจะได้ออกมาเป็นดอกแบบที่1กับแบบที่2ผสมกันและผสมสี แบบเดียวนะคะ ถักออกมาได้4แบบ อย่างแรก ไม่สลับสี ถักแค่2แถว แบบที่2แบบที่3แบบที่4ถ้าขนาดของไหมเปลี่ยนนะคะ เป็นไหมเส้นเล็ก ดอกก็จะเล็กกว่านี้ ถ้าไหมเส้นใหญ่ขึ้น ดอกก็จะใหญ่เกินไป ขนาดไหมที่แนะนำสำหรับการถักดอกนะคะ แนะนำ20 กับ 20 อ้วนค่ะ ใช้ได้ทั้ง cotton และ summer ไหมอะไรก็ถักได้นะ ถักเก็บสะสมไว้แบบนี้ก่อน เวลาเราเก็บนะคะ ดอกชนิดเดียวกันอย่างเงี้ย มันเป็นดอกชนิดเดียวกัน ดอกสีโทนเดียว แบบนี้เก็บในถุงเดียวกันค่ะ EP ต่อไปนะคะ จะสาธิตวิธีการถักดอกแบบที่3กับแบบที่4ค่ะ ตอนนี้เราถักแบบที่1กับแบบที่2สะสมไว้ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่บล็อก pattern ก็จะลงไว้ที่บล็อกเช่นกัน ลิงก์ของบล็อกจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade